คุณผู้ชมครับ กล้วยครับ กล้วยน้ำว้าดูสิครับ เครืออย่างใหญ่เลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่ามีเพลี้ยแน่นอน เพลี้ยแป้งดูสิครับ เต็มเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ทำยังไงครับ มันเยอะขนาดนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องทำการกำจัดครับกำจัดเพลี้ยแป้ง ที่มากัดกินกล้วยของเรานะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ไปนะครับ ไปดูวิธีทำการทำน้ำยา กำจัด เพลี้ยแป้ง บนกล้วยน้ำว้าด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะนำไป กำจัดเพลี้ยไล่แมลงนะครับ นั่นก็คือสบู่ครับ สบู่ ที่เราถูตัวทุกวันนะครับ เพราะว่าในสบู่จะมีกรดและด่าง จะทำให้สามารถ ไล่แมลงกำจัดเพลี้ยกำจัด แมลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราเตรียมน้ำครับ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะครับ เสร็จแล้วให้เราถูสบู่ครับ ถูจนเกิดเป็นฟองนะครับ ครับ ถูแค่นี้ก็พอครับคุณผู้ชมครับ ให้มันเกิดเป็นฟองแบบนี้ เสร็จแล้วนี่แหละครับ ที่เราจะนำไป ไล่แมลงหรือว่ากำจัด แมลงเพลี้ยนะครับ เมื่อเราได้น้ำสบู่ของเราแล้วนะครับ ให้เราตั้งทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เมื่อครบ เวลาแล้วนะครับ ห้าถึงสิบ นาที เดี๋ยวเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยครับ จะมีกลิ่นฉุน จะช่วยกำจัดและไล่แมลงวันทอง หรือแมลงต่างๆ และกำจัด มดได้ด้วยนะครับ ให้เราใส่ลงไปครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็คนครับ จะมีกลิ่นฉุนของน้ำส้มออกมาครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับ ในการทำน้ำยาครับ น้ำยากำจัด เพลี้ย กำจัดมดหรือว่าแมลงต่างๆนะครับ เราสามารถนำไปฉีดพ่นได้เลยนะครับ เราไม่ต้องหมักอีกต่อไปนะครับ ทำครั้งเดียวใช้ให้หมดนะครับ อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้ครับ เวลาเราฉีดพ่นนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะนำน้ำยาของเราแบบนี้ครับ ไปฉีดพ่นเพลี้ยมดแมลง ต่างๆที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเราด้วยกันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราปิดฝาครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ เขย่าอีกทีครับ ไปนะครับ ไปฉีดพ่นตรงที่มีเพลี้ยและมดด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราฉีดพ่นไปเลยนะครับ ฉีดพ่นลงไป โดนตัวเพลี้ยหรือว่า มด เวลาเราฉีดพ่นแบบนี้ครับ มันก็จะโดนนะครับ เห็นไหมครับ โดนตัวเพลี้ย มันก็จะหลุด ออกง่ายเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หลุดออกมาอย่างง่ายเลยครับ ตอนแรกๆมันก็จะติดแน่นนะครับ เมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปเห็นไหมครับ มามันหลุดออกมาเป็นพวงๆยวงๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นวิธีง่ายๆครับ ในการกำจัดเพลี้ยแป้ง ที่มากัดกินพืชผักสวนครัวของเรา ด้วยสูตรนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการกำจัดเพลี้ย ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ